สวัสดีค่ะ พบกับคลิปผ้าไหมสวยๆอีกหนึ่งคลิปนะคะ จากทางทางช่องนะทาง YouTube นะคะพี่ๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็นะคะมีพี่ๆที่ได้เข้ามาซื้อไปนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้อ๊อดมานำวันนี้อ๊อดมานำวันนี้อ๊อดนำผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ พี่ๆเป็นลายโฮลนะคะ เป็นโฮลประยุกต์นะคะ ประยุกต์เชิงช้างนะคะ พี่ๆสีจริงเขาจะเข้มสวยมากๆ อันนี้คือ ส่วนช่วงเชิงจะเป็นเชิงช้างนะคะ งามมากเลยนะคะผืนนี้ สีจริงจะเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ พี่ๆสวยนะคะ เป็นลายโฮลนะน้ำไหลโฮลน้ำไหลนะตระกูลโฮลก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ นี่ค่ะสีจริงอยู่ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆสีจริงอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ ลายโฮเลยสวยๆนะคะเป็นการทอลงแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายโฮลประยุกต์เป็นสีธรรมชาตินะคะพี่ๆผืนนี้ก็ย้อมคลั่ง สีเข้มมากๆเลยนะคะจะเห็นได้ว่าท้องผ้า ท้องผ้าเขาอยู่ตรงนี้นะคะพี่เป็นสีเข้มมากเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นน้ำแรกถ้าน้ำแรกสีน้องก็จะเข้มมากๆนะคะแล้วลงด้วยมัดด้วยสีเหลือง เหลืองจะเป็นเหลืองประมาณประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เหลืองเข้มนะถ้าเหลืองเข้มก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะพี่ๆจะต้องใช้สีค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คือจะดูละมุนสวยนะคะ มีสีชมพูครั่งนะคะแล้วก็เหลืองเข้มเออเหลืองเหลืองเหลืองนวลนะคะพี่ๆไม่ไม่เข้มเหลืองนะเป็นออกนวลนะคะ เนี่ยค่ะออดอยากแบบมองวางกล้องอยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆเพราะสีจริงเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เสียงข้างๆดังกันเลย มีเสียงแทรกไปนะคะพี่ๆค่ะ อ่านี้สีจริงจะสวยมากนะคะพี่ๆผืนนี้ นี่ค่ะพี่ๆค่ะนุ่งหน้านางคือ เรียบร้อยเลยนะคะสวยงามมากพี่ๆค่ะตรงท้องผ้า ที่เป็นเชิงช้างนะคะก็เรียกท้องผ้านะคะพี่ๆนะคะส่วนมัดหมี่นั้นก็คือลายเขานะคะ นี่ค่ะ ท้องผ้าโทนสีชมพูข้างเข้มๆนะคะก็จะ present ในเรื่องของสีให้พี่ๆ รับชมรับฟังนะคะ นะคะ คือสีเขาจะเข้มสวยเดี๋ยวมามุมนี้ดีกว่า ตรงนี้จะมีการมัดเหลืองนะคะพี่ๆมัดเหลืองนะคะเหลืองแต่ไม่ได้เหลืองห้าสิบเออไม่ได้เหลืองจ้านะคะเป็นเหลืองนวลนะคะพี่ๆ เหลืองนวลถ้าเหลืองเข้มก็จะก็จะน่าจะแพงกว่านี้นะแล้วก็แล้วก็จะใช้ส